เปิดข้อความสุดซึ้งที่หนุ่มกรรชัยเขียนถึงน้องมายูในวันเกิดวัยหกขวบ เติบโตสมวัยเกิดมาเพื่อเป็นที่รักของทุกคนเลยสำหรับน้องมายูลูกสาวสุดที่รักของหนุ่มกรรชัยและเมย์ปทิดา เผลอแป๊บเดียวก็ตีคู่แม่เมย์แล้ว แถมยังฉลาดสมวัย สวยวันสวยคืน ได้พ่อกับแม่มาเต็มๆ ซึ่งทำเอาหัวอกคนเป็นพ่ออย่างหนุ่มกรรชัย เกิดห่วงลูกหนักมาก อยากจับลูกสาวไปเรียนศิลปะป้องกันตัว อยากให้แต่งตัวดูบ่อยๆ เมื่อไม่นานมานี้วันที่ หก พฤศจิกายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องมายู ครบ หก ขวบแล้ว ด้านป๊าป๊าหนุ่มก็ไม่พลาด ที่จะอวยพรลูกสาวโดยระบุว่า Happy Birthday นะพี่ยู พรอะไรที่ดีที่ศักดิ์สิทธิ์ ป๊าขออวยพรให้พี่ยูหมดเลยนะ แข็งแรงแข็งแรงไม่ดื้อไม่ซน โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพ มีคุณธรรมและศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำ มีคนรักเยอะๆ ที่สำคัญเมื่อได้รับสิ่งที่ดีแล้ว ต้องรู้จักคืนให้คนอื่นด้วยนะมายู เลิกงอแงปากคว่ำได้แล้ว โตแล้วนะ ด้านแม่เมย์ก็ได้โพสต์ภาพขณะที่ส่งลูกสาวไปที่โรงเรียน พร้อมระบุว่าวันนี้วันเกิดมายู มาโรงเรียนกับเช้าอันสดใส มีความสุขมากๆนะลูก Happy Birthday มายู หก พฤศจิกายน หก ขวบแล้วนะ ทางทีมงานของเราก็ขออวยพรให้น้องมายู สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ